โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมมาอยู่ในเกม One Punch Man อีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ใน ID รองนะครับผมซึ่งจะเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมเพราะว่าพี่ได้เก็บสะสมการ์ดไว้นะครับผมกาชา ไว้ค่อนข้างสักประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับผมคือมันเป็น เขาเรียกอะไรกันชี้ชะตานะว่าใจไอดีนี้จะอยู่หรือไป <laughs> นะครับผมแต่ว่าของก็คือแบบ ก็ของดีแล้วนะก็คือแบบเล่นมาดีมากเลยนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวนี้นะครับผมจะสุ่มได้ ssr เหมือน ID แรกๆหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับโอ้โหสะสมไว้นานมากนะครับผมตั๋วอัญเชิญพิเศษเนี่ยเรามี50ใบนะครับผมส่วน ตั๋วอัญเชิญทั่วไปเนี่ยเรามี74ใบซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะ บาตรงนี้ก็ <laughs> มาเอาตรงนี้ก่อนลืม เราลืมไปว่ามันมีตรงนี้ด้วยเราลืมเดี๋ยวนะ เราจะใส่ตรงนี้ตัวนี้ไป นี่แล้วก็ใส่ ไม่เอาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไป โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยไปครับผม เราต้องมาเอาการ์ดก่อน เพื่อเรียกน้ำย่อย นี่ไงนี่ราชาทะเลลึกต่อยเข้าไป60,000ทุบไปอีก12,000ตายแล้ว ชิบหาย โอ้ยไม่รอด โอ้แพ้ครับผม <laughs> จบแล้วไม่ได้ไอ้บ้าเลยเพราะว่าเราไม่ได้อัพปีศาจเลยนะครับผม เราอัพแต่เมนหลักนะครับผมเมนหลักเรา โอเคนะครับผม เรามาลุยกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับ การ์ดทั่วไปนะครับผมการ์ดทั่วไปเรามีทั้งหมด74ใบ ซึ่งเราจะเปิดไล่ดวงก่อน4ใบนะครับผมอีกเหมือนเดิม นะครับผม อันนี้เราไม่มีนะครับผม <laughs> ไปครับผมเอาคำก่อน
正義の自転車乗り無免ライダー参上。
มูเมงไรเดอร์นะครับผมใบแรกเลย ใบแรกก็มามูเมงเลย ใบสองไป
おお、俺もやるぜ。
มันแมน ต่อไป โอเค ทหารพาราไดซ์ต่อไป
なんか先陣切ったカ
ーキュリーがやられた。
มนุษย์ธาตุครับผม โอเค คือตอนนี้นะครับผมสิ่งที่อยากได้นะครับผมเป็นอาชูล่าคาบุโตะนะครับผมแล้วก็ น่าจะแค่นี้แหละ คือตัวเดียวเลย เราจะเปิดทีละ10ใบนะครับทีละ10ใบ เลยถ้าจริงก็คือ ลบตัวละครแม่งทิ้งเลยตัวนี้นะครับผมเติมไป35 บาทไอชิบหาย ลบทิ้งแม่งเลยนะครับไม่ต้องมีแล้วนะครับเล่นในดีเดียวพอ โอเคมา อันแรกครับผมใบ10ใบแรกต้องมาแล้ว10ใบแรก เปิดมา
俺は元バング先生の2番弟子だぞ。
อันนี้คือตัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเป็นน้องคนที่2ของ Silver Fang นะครับผมนี่น้องคนที่2ด้วย มา โอ้โหเขียวอลามเลย ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีแถวบ้านเขาเรียกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีไปสิไปครับผม อย่าช้าอยู่ใด มึงแห้งเกินไปวันนี้ แห้งเกินไปแล้ว เอ้ยไอดีนี้นี่ สงสัยจะไม่เหมาะกับการเปิดการ์ด SR ก็ไม่มาสักตัวเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอเลทขนาดนั้นเลยเหรอ คือตอนนี้เหลืออย่างละ50ละนะครับผมเราก็จะเปิดไป SR จงติดตามค่าอันนี้ฟูบุกิแน่นอน 1,000,000% นะครับผม
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
เอาไม่ใช่ ลืมราชาน่านฟ้าไอ้บ้าเอ้ย โอเค ไม่ซ้ำถือว่าดี ยังอุ่นใจยังมี SR เข้ามาในชีวิตอยู่ โอเคต่อไป เรา จะ ให้ อาชูล่าคาบุโตะเรามาจุติที่ไอดีนี้1 2 3ไป โอ้โห ดูว่าจะแห้งแล้ว เจ้าพวกงี่เง่าที่คิดว่าตัวเองอ่ะไม่จำเป็นโอ้ด็อกเตอร์มาแล้วครับผมด็อกเตอร์มนตรี
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに
ไม่ใช่ด็อกเตอร์จีนัส ไอ้บ้าเอ้ย
遺伝子を残す資格はない。
เห็นไหม โอ้โห ยังเหลวอยู่นะ SSR ยังไม่มาเลยสักใบเลยนะ คือตอนนี้คือเหลือ30ใบแล้วนะครับผมมา ต่อเนื่องกันเลย อุ้ย แรงขนาดนี้เลยเหรอทีเผลอไปที โอเคครับผม SR มา ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ว่าเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหนก็ไม่อ่อนข้อให้อย่างนั้นเหรอ น่าจะเป็น ฮีโร่แหละฮีโร่แน่นอน
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
ปีศาจ บีสคิงครับผม โอ้ แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงจิตสังหารของแก
そんな殺気に気づかぬと思うか。
โอ้อีไอ เอ้ยอีบ้าเอ้ย มาสุดท้ายแล้วครับผม10ใบสุดท้ายมา เหอะ เอ้ย มึงมา2ตัวเลยเหรออีไอ เอ้ยทำไมมึงไม่เอาลูกพี่มึงมาเนี่ย เอาลูกพี่อยู่อีกตู้หนึ่ง
そんな殺気に気づかぬと思うか。
ลูกพี่มันอยู่อีกตู้หนึ่ง ลูกพี่มันก็คือ อตอมิก <laughs> อยู่อีกตู้หนึ่งลืมโทษที ตู้นี้นะครับผมที่อยากได้เลยตอนนี้ไม่อยากได้อะตอมิกแล้วอยากได้ทัตสึมุกิ อาชูล่าคาบุโตะนะครับผม แล้วก็ซูเปอร์ดาร์กชายนะครับผม ที่เหลือก็ เฉยๆแล้วนะครับผมไม่มีอะไรมาก คือ rate ต่ำสุดก็ R นะครับผม5ใบเอ้ยไม่ใช่5ใบ50ใบสุดท้ายนะครับผม SSR สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับผมแต่อย่าซ้ำนะ ไป ประมวลผลครับผมมาแล้ว เอ้ย โอ้ย ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นโอ้อันนี้รู้เลยจีนอตแน่นอน
焼却。俺は埼玉先生の弟子、
จีนอตนี่เป็นคนที่โหยหาความแข็งแกร่งนะครับผม
サイボーグのジェノスだ。
เอ้ยทีเผลอไป เอ้ยโอ้โหไม่ทองวะ หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉัน สเน็กแมนปะ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยทำไมจะไม่มาวะ โอ้ยมึง กูได้ลบไอดีดีทีแน่เลย เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ
おう、
เฮ้ย
先手必勝よ。
โอ้เดี๋ยวทำใจดีๆก่อน SSR ลูกรัก มาหน่อยเออ100 กว่าใบมึงจะไม่มาเลยสักใบเลยเหรอ โอ้ใบเดียวเองทัตสึมุกิกดแช่ไว้ทัตสึมุกิเท่านั้นจงมา กด ป้าบเข้าไปประมวลผล มาแล้วครับ หน้าทัตสึมุกิมานะครับผม ในเมื่อลูกน้องมันมาแล้วลูกพี่มันก็ต้องมาด้วยจริงไหม ลูกพี่มันมาแล้ว ยังดีก็ยังดีถือว่าดีดีเลยนะครับผมไม่มีอะไรที่คนอย่างฉันจะฟันไม่ขาดเป็นไง คำพูดนี้คืออะตอมิกแน่นอน 1,000,000%
アトミックザ俺に切れないものはねえ。
เอามาแล้วลูกพ่อ แต่กูไม่อยากได้กูอยากได้ทัตสึมุกิ ไอ้บ้าเอ้ย ไปอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง โอ้ SR เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ เจริญละ
おう、先手必勝よ。
มา2ตัวเลย โอเค10ใบสุดท้ายเว้ย10ใบสุดท้ายขอเหอะนะครับผม ทัตสึมุกิ อาชูล่าคาบูโตะ2ตัว3ตัวก็ได้ จักรพรรดิเด็กด้วยมา ทัตสึมุกิกดแช่ไว้ป้าบเข้าไปครับผมกดแช่ไว้ทัตสึมุกิจงมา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 บุญกุศลครั้งนี้มาเหอะเอ้ย โอ้ย SR เฮ้ยสเน็กอีกแล้ว
俺のような立派なヒーローを目指せ。
เอ้ยมาเถอะ เอ้ยโอ้ย ก็เฮียแล้ว โอ้ยแห้งมากครับผม
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
เราก็ได้
俺は強者しか認めねえ。
นี่มาแล้วครับผม อะตอมิกนะครับผมก็ SSR ก็เดี๋ยวว่า จะใส่แทนตัวไหนดีใครอยากให้ใส่แทนตัวไหนบอกได้นะครับผม
これで。
俺は
あなた、俺、
この俺にでかい態度さえ取
あなた不快だから。
โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ถุยเบอร์ไปหมดละเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วเนาะเอาไว้เจอกันแล้วกันจะเจอบ่อยทำไมล่ะก๊อปเบอร์ไปแล้วเนี่ยโอเคครับผมบ๊ายบาย